เรียกว่าก็ทำเอาแฟนๆฟินกันแบบข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ ใครที่ลงเรือแน็กชาลีขุยอันทำเอาแฟนๆฟินกันไม่หยุดกับโมเมนต์ความน่ารักการมาเยือนคูบอลของติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอันค่ะ
งานนี้ระหว่างไลฟ์บางช่วงบางตอนของน้องขุงขิงก็มีเสียงพี่เบลทีมงานแน็กชาลีหลุดถามว่าคราวที่แล้วแน็กสั่งส้มตำร้านไหนให้ขุยอัน ก็ทำเอาชาวด้อมสะดุดกับคำว่าคราวที่แล้วนี่แหละค่ะ จนพากันตั้งคำถามว่าคราวที่แล้วนี่หมายถึงครั้งไหนนะ ดูเหมือนว่าขุยอันจะมาเยือนคูบอลหลายครั้งนะคะนอกจากนี้ยังมีข่าวดีคอนเฟิร์มจากพี่ก้องห้วยไร่พูดถึงงานห้วยไร่อีหลีน่าที่จะจัดขึ้นในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ งานนี้พี่ก้องคอนเฟิร์มยืนยันว่าขุยอันซิงเหอมางานนี้แน่นอน จองที่พักตั๋วเครื่องบินแล้ว โดยมาในฐานะผู้ติดตามศิลปิน ชื่อแน็กชาลีค่ะ
เธอน่ารักจนฉันนั้นเผลอรักเธอไปแล้ว เธอน่ารักจนทำให้ฉันสติหลุดลอยหายไป เธอน่ารักได้ทุกทุกช่วงเวลาจนใจหยุดคิดไม่ได้ รู้ไหมในตอนนี้ฉันเผลอตกหลุมรักเธอไปแล้ว
ให้เห็นแป๊บเดียวนะคะ สวยไหมคะ
ไปไหน ไปไหน โน่ไป
โนไป โนไปน่ารักมาก
โน่ไป
เห็นแล้วดูอีก
ไปไหน
น่ารักมาก
แน็กครับคราวที่แล้วแน็กสั่งส้มตำร้านไหนให้ขุยอันกิน แน็กครับคราวที่แล้วแน็กสั่งส้มตำร้านไหนให้ขุยอันกิน
เตรียมร่างกายคุณให้พร้อม กับคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ ก้องห้วยไร่ถือว่าเป็น อะไรก็ตามนะครับ ห้วยไร่อีลีน่ามิวสิกเฟส ผมเตรียมงานหมดไปแล้วเกือบยี่สิบล้านผู้ใดว่าผมโม้ไปเบื้องงานไปเบื้องพื้นที่รถ เฉพาะพื้นที่ห้องน้ำนะครับแล้วก็ซื้อที่เพิ่มนะครับ ขุยอันไปครับจองห้องให้น้องแล้วนะครับ จองห้องจองที่พักแล้วก็เตรียมรถตู้เขาเจ้านั่นแหละรถตู้ไอ้จักรวาลชาลีนั่นแหละที่แน่ๆมีชาลีครับแล้วก็มีกาดบ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้อบ่ต้องมาดราม่าว่าเอาต่างชาติไปเฮ็ดงานเออบ่ต้องถามหาถามนั่นถามนี่ดอกอืมกาดก็สิมีบักจินบักไซตามะแล้วก็สิมีอันผู้ติดตามศิลปินชาลีก็สิเปลี่ยนขุยอันชิงเหอที่รู้ๆนะครับแต่เนี่ยตอนนี้กำลังรุ่นอยู่ว่าพี่อ่านลืมสื่อแล้วพี่จูดี้พี่จูดี้จองโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับพี่จูดี้จองโต๊ะเรียบร้อยแล้วไม่แน่นะครับพี่จองพี่คันแล่นก็จะไปนะครับไปแน่ๆคือบักเข้มกับบักยูโรนะครับลำเพลินน้องซ้ายผมน้องยิวนะครับอืมส่วนดาราไปไลน์ครับเพราะฉะนั้นรอให้ฟังให้ซื้อบัตรเบิดแล้วเราก็บอกเพิ่มพร้อมสามารถเอาบักชาลีไปร้องเพลงได้ถึงมันจะร้องเพลงมวนแต่ว่ามันก็รอนะครับแล้วก็จะมีรองผู้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ก็คือคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับจากเอิ้นว่าบักชาลีน่ะมูลปัดเตเฮ็ดแล้วบ่มีอย่างต้องไปซ้ำเติมอีกแล้วมาพี่น้องเขามาครับเขามากันหลายๆตอนนี้คนหลายแห้งมุนด้วยผู้เฉบักซีเอล <laughs> โอ้กูก็ว่ามันเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยประเภทเรื่องดราม่ากูก็ว่ากูคักเติบละความซัวกูเนี่ยแต่ว่าถ้ากูดราม่าหลายแม่นบ่ถ้าสิเทียบกับบักซาลีแล้วกูเป็นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของบักซาลีเท่านั้นเพราะฉะนั้นกูขอยกให้เป็นเบอร์หนึ่งแห่งวงการชาวดราม่าแห่งโลกเอาเมื่อก่อนกูยอมรับว่ากูเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องดราม่าแต่ว่าตอนนี้กูตกมาอยู่เบอร์เบอร์สี่เบอร์หนึ่งให้บักซาลีเบอร์สองให้บักเบิ้ลบักเบิ้ลบักเบิ้ลแต่ละมือแต่ละเดย์นี่หาแต่เรื่องดราม่าพอเรื่องดราม่าเสร็จปั๊บไล่สดไล่สดด่าเจ้าของพอไล่สดด่าเจ้าของเสร็จปั๊บแล้วแม่งโพสคำคมโคตร toxic บักฮาเบิ้ลบักฮาดีกับไส้ย่อยสอนคนนี่ห่วยว่ามันปรมาจารย์ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์แต่ว่าใช้ชีวิตนะบ่กูเป็นหวกเศร้าหมโคตรโง่บักซาลีอันดับหนึ่งเรื่องดราม่าอันดับสองนี่บักเบิ้ลกูอันดับสี่อันดับสามบ่บักจิน โอ้ย บักบัฟฟาโลนั่น ส่วนมากดราม่าเกิดจากหยังเกิดจากเมื่อย เมื่อยเว้าตัวทีบ เออ ตอนแห้งหลายก็เว้าตัวทีบตัวแดน เออ อันดับสามบักนั้นนะ บักนั้นบ่มีผู้ใดดราม่ามันดราม่าเจ้าของบักควยนั่นนะ อันดับหนึ่งสาลีอันดับสองบักเบิ้ลอันดับสามบักจิน อันดับสี่ก้องห้วยไร่แต่ว่ามีบักหนึ่ง มันมีดราม่าเพราะว่าเป็นกูดบอย ไซตามะ อืม บักไซตามะบ่มีดราม่าอีหยังบักห่านะมีแต่ดาเมจ เกิดเป็นมือถ้าแตกแต่เข่า กินแต่เข่า แค่ที่เปรียบเทียบบ่เต็มร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บักแน็กเอาไปแล้วเก้าสิบเจ็ด อืม บักเบิ้ลเอาไปสอง เป็นเก้าสิบเก้า บักจินเอาไป เอาไปศูนย์จุดแปด กูศูนย์จุดสองตอนนี้ตอนนี้ดราม่ากูหน่อย ตั้งแต่เขาค่ายเพลงอ่ะบ่มีผู้ใดกล้าปั่นข่าวเขาย่านเขาเจ้าถือค่ายเพลงกูฟ้องกลับ ตะกี้กูบ่มีค่ายเด้ ดูทางปั่นข่าวกูว่าเถอะก้องเป็นจังสั้นก้องเป็นจังซี่กูก็บ่สนใจกูเนาะ เพราะฉะนั้นว่าเพราะว่าถ้ามีข่าวก็แสดงว่าคนนั้นน่าสนใจแล้วก็ดังนะครับในวงการบันเทิงนะครับบ่ได้โรคจิตนะครับมันเป็นความจริงครับเราต้องยอมรับในส่วนตรงนี้นะครับผู้ที่ได้รับความน่าสนใจ มากย่อมเป็นข่าวและเป็นที่พูดถึงในกระแสสังคมการถูกพูดถึงในกระแสสังคมก็ย่อมมีทางบวกและทางลบ ซึ่งทางบวกก็คือกระแสการมีงานที่เพิ่มขึ้นทางลบก็คือดราม่านั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบ่ค่อยสนใจ แต่หลังๆนี่เพราะเขาค่าย เขาค่ายเพลงเขาค่ายใหญ่นะครับไม่มีผู้ใดกล้าเห็นอย่างกูเลย ย่านถือฟ้องคืนนะครับ มีสำนักแหละครับชีวิต สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตของทุกคนก็คือ หากินซ้ำตายคือจัง ลำเพลินมันเบ้านะครับ ถ้ามันเองมนุษย์นะ เหตุการณ์เหตุงานกูมือนี่ก็หาอยู่หากินไปรอวันตายแค่นั้นเอง ซึ่งซึ่งไม่รู้ก็ว่าไม่รู้ว่าตายวันตายพรุ่ง ไม่รู้ว่าตายตอนหนุ่ม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ